สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะพี่น้อง มามื้อนี้เราไปตลาดมา ได้ เนื้อ เนื้อสะโพก สันคอหมู สองอย่างเลยพี่น้อง ประมาณสามโลกว่า วันนี้พาพี่น้องมา หมักอีกแล้วพี่น้อง หมักเนื้อหมักหมู หมักใส่กันเลยพี่น้อง เดี๋ยว จะหมัก ย่างกินน้ำก็มีพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้เราสิเฮ็ดย่างกินก่อน ย่างวันนี้วันนี้ เอาบางๆครับพี่น้อง เอาสิเอาแบบบางๆแบบสุกเร็วนะ บางเลยละใส่ แบบบางๆพี่น้อง บางๆบางๆโอเคครับ นี่ไง <laughs> เอา ใส่เจียวส่วนหนึ่งครับมาก่อนเนาะ มาส่วนเฮาสิ เฮ็ดกินก่อนนี่ล่ะอุ้ยหลายโพดเด้ เนี่ย ขาดบ่ได้ตัวนี้ต้องมาก่อน เดี๋ยวมันจะลืม ตามด้วย เกลือนิดนึง ผงปรุงรส ใส่หลายแล้วมันสิเค็ม มันหอยจักหน่อยพี่น้อง เราก็มาซาว <laughs> ซาวใส่กัน บ่มีถุงมือหรอกพี่น้อง เอา หย่อนดัดตัดตอนเลย หอมหวาน น้ำตาลมะพร้าวนี่เลย จักหน่อยครับพี่น้อง เสียดายบ่ได้เลย เสียดายมันสีดำไหม ยามเขาย่าง ยามเขาทอด ยามเขาไปย่างไปทอดมันสีดำ ใส่พอนัว ตัวนี้เร่งด่วนพี่น้อง ตัวนี้เร่งด่วนเลยตัวนี้เอา ย่างกินไหวนะ ย่างกินวันนี้ คือ ขันเอาอย่างใหญ่เลย นะ เดี๋ยวเลยพี่น้อง ใส่หม้อด้วย มากนานต่อหิว <laughs> ตัวนี้เขาเอาแบบเร่งด่วน สูตรเร่งด่วนตัวนี้ มักเดียวกินเดียว อ้าว เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนซุปพุ่นนะพี่น้อง ฮะพี่น้อง มาทำหน้าที่ตัว ตัวนี้เขาสิเฮ็ด แห้งบาน ซีนดอสบาน น้องเลย วันนี้เราก็จะบางๆก่อน เราจะมาตัดส่วนตอน บางๆยาวๆ แบบบางเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต หั่นหมูก่อนครับเครื่องเนื้อเครื่องหมูนี่ล่ะ มาถึงมาปรุงกันอีกที่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาต หั่นบางๆหั่นได้หลายก่อน <laughs> มันเอาไว้มันสิยาวครับพี่น้องนะจึงเจอกันตอนปรุงครับพี่น้อง มาพี่น้อง ตำเครื่องนะ เครื่องใส่ ก็จะมีพริกไทย พริกไทยดำ เดี๋ยวตำจะหน่อยมันพี่น้อง มีกระเทียม กระเทียม เดี๋ยวก็เต็มมากครับมักหอมก็ใส่หลาย พี่น้องใส่หลายมันจะหอม เราจะตำละเอียดแน่ครับเพราะว่า เราจะให้มัน เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะ นะพี่น้อง มาต่อกันเฮา โอ้ย กระมังบักใหญ่หนึ่งพี่น้องบ้านนี่ นี่คักเลย <laughs> กระเทียมพริกไทยพ่อบ่บุญ นี่เป็นตะบ่พอแต่พี่น้อง โอ้ แต่บ่พอแท้ <laughs> เอ้าโอ้เฮีย ใส่เกลือลงไปก่อนพี่น้อง เครื่องหมูเครื่องเนื้อ มัก ใส่น้ำกันเลยพี่น้อง เกลือที่ใส่เบิดนี่ละยันบ่นัว มันได้หลาย กาบ่ถือเลยพี่น้อง เกลือก็สิไปประมาณช้อนหนึ่งนี่ละ มันได้ <laughs> โอ้ย ถั่วบ่เนาะพี่น้องเลย ต้องใช้เวลามากขนาดเลยพี่น้องมันส่วนมากเนาะ มันหลายเลย ใส่แบบหลายคือกันแน่นี่ก็ได้ ใส่ให้แซ่บไปเลย เนาะพี่น้อง ประมาณช้อนหนึ่งคือกันนะ ใส่จักช้อนหนึ่งก่อน ใส่เลย แนวแซ่บก็ได้ รสดี ใส่ลงไปคือกันพี่น้อง มันสินัวนำตัวนี้ละ ใส่ให้หลายเลยพี่น้องมันหลายไหม กาบ่ถือเลย เออผมก็สินวดเอาคักๆก่อนนะพี่น้อง นวดไปนวดมาอยู่นี่แหละ โอ้ย ตัวนี้ น้ำตาล ครับ ใส่จักหน่อยนะใส่เพราะมันมีรสชาติจักหน่อย ใส่หลายก็เวลาเราไปทอดมันดำครับ เนื้อมันสีดำ ไหม้ก่อนสุกหั่นน่ะเขาเอิ้น ไหม้น้ำตาลก่อนสุก ก็สินวดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนวดเฮิงเติบพุ่นน่ะ โอ้ย กะมังหนึ่งเนาะ <laughs> สร้างเฮ็ดแท้ ก็นึกว่ามันมันจะได้น้อยเนาะ ซื้อมาสิกว่านี่มันได้น้อยเดียวหนึ่ง ตากแดดเดียวเบิด ทอดรอบเดียวหนึ่ง <laughs> ยามกินมันกินง่ายจังเลย บาดนี้เอาก่อนนะบาดนี้เอาใหม่ก่อนนะบาด อืม มันก็สินวดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตะไคร้ไอ้ พริกไทย กระเทียมก็สิเข้ากันเพราะว่าเราตำแบบละเอียด แต่ว่าอยากได้หอมกว่าเก่าอยู่ เพิ่มเติมได้เลยพริกไทยอันนี้ก็ได้ครับ พริกไทยดำเฮา ผมตำบ่ทัน ผมตำไปแล้วสองซอง หอมอยู่ดอก ความหอมน่ะมันหอมคักนะ แต่ว่าสินัวเป็นยอมๆบ่ <laughs> มันขันบ่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องขันนานๆเนาะฮะผมจะขออนุญาต ขันไปเรื่อยๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะหยุดกล่องไว้ก่อน หย่อนดัดตัดตอนพี่น้อง ยังมาเบิ่งกันว่าเทื่อขันแล้วพุ่นน่ะ ฮะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่ทันแดดหรอก <coughs> แดดเบิดอะเอาไว้ ตากมื้ออื่นพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาไว้ เอาไว้ตู้ซะก่อนมื้ออื่นเราจะมาตากกัน ไปล่ะ ถุงคือบ่ห่ม <laughs> อ่ะห่อถุงนี่แหละ ไว้ครับ